สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาศึกษาพระประจำวันเกิด วันพุธกลางวันค่ะ พระประจำวันพุธกลางวัน คือ ปางอุ้มบาตร ลักษณะของพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาตรราวสะเอว ประวัติความเป็นมา เมื่อพระพุทธเจ้าได้สำแดงอิทธิปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศต่อหน้าพระประยุรญาติทั้งหลาย เพื่อให้พระญาติผู้ใหญ่ได้เห็นและละทิฏฐิถวายบังคมแล้ว จึงได้ตรัสเทศนาเรื่องพระมหาเวสสันดรชาดก ครั้นเทศนาเสร็จแล้ว พระญาติทั้งหลายก็แยกย้ายกันกลับ โดยไม่มีใครทูลอาราธนาฉันพระกยาหารเช้าในวันรุ่งขึ้น ด้วยเข้าใจผิดคิดว่าพระองค์เป็นราชโอรสและพระสงฆ์ก็เป็นศิษย์คงต้องฉันภัตตาหารที่จัดเตรียมไว้ในพระราชนิเวศเอง แต่พระพุทธองค์กลับพาพระภิกษุสงฆ์สาวกเสด็จจาริกไปตามถนนหลวงในเมือง เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ คือผู้ที่พึงสั่งสอนได้ อันเป็นกิจของสงฆ์และนับเป็นครั้งแรกที่ชาวเมืองกบิลพัสได้มีโอกาสชมพระพุทธจริยวัตรขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ ประชาชนต่างแซ่ซ้องอภิวาทอย่างสุดซึ้ง แต่ปรากฏว่าพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาทรงทราบเข้าก็เข้าใจผิด และโกรธพระพุทธองค์ หาว่าออกไปขอทานชาวบ้านไม่ฉันภัตตาหารที่เตรียมไว้ พระพุทธเจ้าจึงต้องทรงอธิบายว่าการออกบิณฑบาตนั้นเป็นการไปโปรดสัตว์มิใช่การขอทาน จึงเป็นที่เข้าใจกันในที่สุด บทสวดบูชาพระประจำวันพุธกลางวัน ปิสัมระโลปุสัตพุธ สวดวันละสิบเจ็ดจบ จะมีความสุขสวัสดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ